น้อยใจว่ะเครื่องแม่งกากดเลือกตำแหน่งไม่ทันตลอดแม่งไม่ถึง2วิแม่งเลือกตำแหน่งกันเสร็จแล้ว โอ้โห แล้วเลือกช้าเท่ากับ roam ไอ้สัสอาดูอินละกันตานี้รอบนี้ชนะชัวร์ได้ buff พิเศษมาละเปิดมาก็ช่วย mage เคลียร์กลางตามปกติครับตรงนี้หามุมหลบ skill ไม่ดีเท่าไหร่นะครับค่อนข้างเจ็บพอสมควรช็อตนี้นาตาย่าหิวจัด flicker มาตามไปเราก็เดินหลบจุกไปครับถือว่าซื้อ flick ฝั่งนู้นละกันครับมากันต่อครับรอบนี้มากับเพื่อนอีก3ตัวจังหวะนี้ผมยกสวยครับ stun โดนหน้าไปหนึ่งทีซิลก็รู้งานจัดพยายามปล่อย skill ใส่ต่อแต่กระโดดเข้าไปล้วงพี่แกตายคาป้อมเลยครับมาที่เลนกลางกันต่อครับช็อตนี้กำลังนัวเนียกันเลยนะครับและจังหวะนี้ครับผมเก็บ skill หนึ่งจาก creep ไปก่อนครับหลังจากนั้นกด ulti โดดเข้าไป stun และ skill หนึ่งซัดไปทีกลายเป็น stun 2รอบติดครับและช็อตนี้หวั่นใจทักส่งรูปมาครับเล่นเอาแหลกเกือบระเบิดเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับช็อตนี้ตัดข้ามมาเลยครับตอนนี้เข้าสู่ช่วง late game อย่างเต็มตัวแล้วนะครับช็อตนี้เพื่อนเรากำลังลุมตี dark กันอยู่นะครับและฝั่งนู้นนี่รู้เยอะจัดครับว่าทีมเรากำลังตี dark กันอยู่เดินถมกันมาแบบไม่สนใจผมเลยครับและช็อตนี้นี่ผมอยู่กลาง teamfight ใหญ่เลยครับรับ damage แบบเต็มๆช็อตนี้พยายาม flicker ออกและโยกหนีเดินกลับมาก่อนแต่จังหวะนี้ป่าซิลเรายังพยายามเล่นอยู่ไอ้เราก็ห่วงเพื่อนพยายามวิ่งกลับไปช่วยเพื่อนครับแต่ช็อตนี้ซิลเราหนีรอดออกมาได้ครับฝั่งนู้นครับยังตามสุดตามต่อและกฎเหล็กของการเล่นเป็นแท้งหนึ่งอย่างครับคือห้ามกลัวช็อตนี้ครับผมมาตีโดดเข้าไป stun หน้าและใช้ skill หนึ่ง stun ซ้ำอีกหนึ่งทีช็อตนี้สวยจัดเพื่อนเข้ามาซ้อนครับและเก็บตายตามกันไปและเหลือปลาหมึกเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับวิ่งไล่ฆ่าเก็บมาได้อีกหนึ่งตัวครับบุกดันขึ้นบ้านกันต่อเลยครับผมกด ulti เข้าไป stun หน้าและเก็บสกอร์ปิดตัวสุดท้ายมาได้ครับเรียบร้อยชนะครับ MVP ด้วย